โอ้เนี่ยพี่น้องมึงดูครับนี่
แผ่นนี้แห้งหลายเนี่ย
ปาดจำนี่ก็พอแกงมาดูรถเลยพ่อ
แผ่นนี้แห้งหลายผลมึง นี่เอายกแผ่นเดียวก็พอแล้วเนี่ย
โอ้เขาบ่ต้องเป็นลงงมนี่บ่
หอยเชอรี่สีทองนี่ร้านอาหารเขาสิไปเฮ็ดหอยหอยหวาน
หอยหวาน
แม่น
เบิ่งโตดูพี่น้องครับ
อันนี้มันตัวใหญ่แล้วตัวรุ่นนี้เขาสิขายตัวละห้าสิบบาท
อ๋อ ตัวนึงเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้เป็นบ่ออย่างก็คุณพ่อเนี่ย
นี่เป็นบ่อหอยขมครับเนี่ย
บ่อหอยขมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่ออันน้ำลายลายสีนี่มันนี่ยังน้ำอัดลมบ่เนี่ย
หอยขม โอ้บ่แม่นอันนี้
มันคืออย่างครับ
น้ำ น้ำหมักชีวภาพ
น้ำหมักชีวภาพ
แม่น สำหรับไว้ทางหดพวกต้นไม้ต้นอย่างเฮา
นี่
ครับทางหดทางฉีด
จะได้สูตรเรียนรู้มาจากไสอีกครับมันวิชาปีกว่ามันคือแกกล้าฮะแกคุณพ่อ
นะน้ำหมักชีวภาพ อันนี้ ลูกสาว
ลูกสาวอีกแล้ว
ลูกสาวครับลูกสาวไปศึกษามากะทดลอง
อืม ครับทดลองเลย
นะครับทดลองเอาให้เป็นประโยชน์
เขาเอิ้นเขาเอิ้นอีหยังก็ นี่
ไหน
เนี่ย
บ่แม่นบ่อะไร
เขาว่าน้ำจุลินทรีย์สีแดงติ
เออจุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์
อืมแต่ว่าตอนแรกมันจะเป็นสีใสแม่นบ่
เป็นสีใส
ครับ คันมันเป็นแล้วมันจะเป็นสีแดง
มันจะเป็นสีใส แม่นจะเป็นสีแดงสีค่ำเรื่อยๆครับเอาไปโดน
ครับคุณประโยชน์มันก็คือจังเจ้าว่าว่าหันแล้วแม่นบ่
ครับประโยชน์ก็คือนี่แหละครับเอาไว้ฉีดต้นไม้ต้นไหลไปใส่ต้น
อืม นี่พี่น้องเบิ่งดู
พืชของเขา
พืชผลไม้ก็มีพืชประดับไม้ประดับแล้วก็มีเบิดเลยผมพี่น้อง
ครับ มีเบิดครับนี่ของกินก็มีนี่ ยังผักขี้เหล็กจังสิ
นี่เอา
ผักขี้เหล็กผักขาพุ่น
แต่ว่าพวกงานไม้งานหยังก็เฮ็ดเอาเองเบิดเป็นบอกคุณพ่อ
เฮ็ดเอาเองครับเฮ็ดเอาเองเบิดเนี่ย
เฮ็ดด้วยกันสองมือกับลูกติเนี่ย
มันก็ลูกซอยแนวผมส่วนมากผมสิออกแบบเป็นคนออกแบบ
แล้วอันสิ่งสวยๆงามๆนี่ผมว่าเกิดจากลูกแม่นบอกคุณพ่อ
อันนี้เกิดจากแม่บ้าน
เกิดจากแม่บ้านติเนี่ย
แม่บ้านเรา
แม่บ้านเจ้าคือเราคือไฮโซทันสมัยเลย
เอาเราเป็นประธานชมรมหมู่บ้านนะ
เอาให้น้อง โอ้เอาว่ามันเกิดจากแนวคิดลูกสาวแนวสวยๆงามๆสั่นดี
บ่อันนี้อันนี้ของแม่บ้าน
ครับโอ้อันในบ่อนี่มีอย่างเนี้ยคุณพ่อเนี่ย
แม่บ้านผมเฮ็ดเราเฮ็ด บ่อนี่มีแต่หอยขม
หอยขมล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับหอยขมล้วน
ป่าบ่มีแม่นบอกครับ
ปลาก็มีปลาเก่าปลาอยู่กับอยู่กับอันอันอันธรรมชาติเขานี่แหละ
ป่าเก่า ผมว่าป่าหลายอยู่ได้เบิ่งจากเคี้ยผักบุ้งมันบ่ยังไหม
มันเป็นปลามันเป็นปลาปลานิล
ป่านิ้นป่าตะเพียนนี่เนาะ
ครับปลานิล
คือว่าหอยกินซื้อเนี่ย
มันสิเป็นปลากับหอยน้ำแน่หอยน้ำแน่เดี๋ยวจะค่อยเบิ้งยกเบิ้งหอยพุ่นเดี๋ยวต้องพุ่น
อืม ครับ โอ้นี่เป็นหอย
หอยอยู่นี่หลายครับเนี่ยหลาย
หม่องเซียวฟี่เนาะเป็นหอยหอยขมอะไรคุณพ่อ
ครับ แม่นหอยขมหอยขม
นี่ชาวบ้านได้กินเลยมันบ่ครับเนี่ย
โอ้ยได้กินเลย บ่ต้องได้ไปล้างอีหยังบ่มีสารพิษอีหยัง
ครับ ผู้ใดอยากได้ตัวใดก็มาจับเอาแต่ว่าอันบ่อนดีอยู่ได้ละปลาหลายอยู่ได้มันบ่อน
ครับ โอ้ยมาจับ ครับครับหลายอยู่หลายอยู่
ปลาซิวปลามุนี่ล่ะเนาะ
ครับครับ
นี่เอามันเป็นน้ำมันก็ต้องมีทุกอย่างล่ะพี่น้องห้างเทียบปลาดุกปลาคอนมาน้ำน้ำเนาะคุณพ่อเนาะ
หาซื้อ แมนแมน อืมมาน้ำน้ำครับ
หม่องเค้กกินหม่องเซลฟี่ก็หลายเด้อพี่น้องคุณนะ
ครับ หลายครับคุณ
สถานีหอยขมโอ
เอ้ อ
เอา
อันนี้หอยขม
ทำมาปีกว่าๆแล้วก็ความคืบหน้าเราก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนี่
ครับครับเขาก็เฮ็ดอยู่เรื่อยๆครับ
เพราะว่าการเกษตรพี่น้องเขาก็เบิ่งเป็นแรงบันดาลใจเด้อครับบ่แม่นเห็นเพิ่นเฮ็ดงามอยากเฮ็ดมันก็มีต้นทุนคือกันเด้พี่น้อง
แมน มีอยู่แต่บ่หลาย
ปัญหาอุปสรรคต่างๆบ่ได้ราบรื่นหรอกเด้ครับแม่นการเกษตรก็ได้พี่น้องก็ค่อยศึกษาหลายๆเจ้า
ครับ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  แมน
เบิ่งช่องผมแน่เบิ่งช่องผู้อื่นแน่ครับนี่เอา
อืม
นี่มันคือหยังคุณพ่อบัดนี้
นี่หอยขมเนี่ยป่ะเนี่ย
หอยขมโอ้เนี่ยมันอยู่จังซี่เลย
เนี่ยครับ มันจะอยู่ในนี่ครับ
อยากได้ตัวใดก็จับเอาเลย
จับเอาเลือกเอาครับ
โอ้เอาพี่น้องอยากได้ราคาประมาณเท่าใด
นี่ เออ
หอยขมจากบ่อเด้คุณพ่อขายจังใด
แมน ไอหอยขมจากบ่อเขาขายกิโลละหกสิบบาท
โลละหกสิบบาทโลนึงก็กินกันบักหลายคนพุ่นละแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ โอ้ยบักหลายคน ถ้าจะส่งทั้งเมียเขาก็ขายโลละหกสิบห้า
โอ้อ่ะ
เขาส่งให้ได้
ส่งให้ได้พร้อม
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศ
แมน
ต่างประเทศท่านเคยส่งบ่คุณพ่อ
ใส่
ต่างประเทศจังเกาหลอกเกาหลีเพิ่น
ยังยังยังบ่ส่งท่านไกลพุ่น
เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเพิ่นเห็นเพิ่นส้มแขวนะเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะเคยได้กินแล้วโดนๆปีนบ่เคยได้กินเด้พี่น้องก็สิคิดยากเด้ครับ
เออ <laughs> ถ้าเพิ่น สนใจเขาก็ส่งได้คือกันเขาส่งเป็นแบบว่าให้มันนอนหลับ
อืมเอา ครับให้มันนอนหลับ
แม่นให้หอยนอนหลับ
มันนอนหลับนี่มันเป็นจังไดล่ะคุณพ่อ
ลักษณะนอนหลับคล้ายๆมันเข้าไง
เขาไง
เออ
เขานอกเยงไปเลือดบ่ได้บ่
เขาบ่เขาจับขึ้นมาแล้วที่นี่เขาก็มาเอาขี้ดิน ขี้ดินโพนขี้ดินเหนียวเขาเนี่ย มาปั่นให้มันเป็นปุ๋ยซะก่อนแล้วก็เอามาคลุกให้เพิ่น
โอ้
ให้เพิ่นห่มดิน
ครับไปเพิ่นเข้าใจว่าน้ำบ่มี
แม่นให้เขา
ก็เลยต้องเข้าจำศีลเนาะ
เออเขาจำศีลน่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งเทคนิคเทคนิคนี่ไปเรียนรู้มาจากไสอีกคุณพ่อ
ครับ อันเรียนรู้มาจากอาจารย์ผู้เพิ่นสอนให้เขา
ครับ
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังครับสับปะรดสีบ่
จากพุ่นละ โอ้ยสับปะรดสีลูกสาวเอามาปลูกไว้
อืม
มันเฮอกัน
มันก็เป็นกระแสอยู่พักหนึงอยู่เด้ครับ
โอ้นี่
โอ้น่ะพี่น้องมึงดูครับนี่
แค่นี้แห้งหลายเนี่ย
ปาดจำนี่ก็พอแกงหมดแล้วนี่เลยพ่อ
แค่นี้แห้งหลายผลมึง นี่ยกแผ่นเดียวก็พอแล้วเนี่ย
โอ้เขาบ่ต้องไปลงงมในบ่อยากเลย
บ่อยบ่ได้โยมยากผมก็ว่าลูกสาวผมเป็นผู้หญิง
โอ้เอา
ผมเลยใส่แบบนี้
เอาจากได้แพงใดก็มาจับแต่ละแพงก็ไกลโลละล้วนนี่แม่เนาะคุณพ่อ
เอ้ยมาจับเอารถ แมน เออ
ท่านผู้ชมหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงอยากกินก็ลองมาเรียกหน่วยเอาเลยแล้วก็ไปสั่งกิโลน้ำเล้าพี่น้อง
นั่น <laughs> เออมาเรียกเอาเลย เออจับเอาเองโลด
มาชมสวนมาเว้าเลี้ยงเกษตรน้ำล้อเมียแล้วก็ได้อยากกินหมักหอยอยากกินนั่นก็ไป
ครับครับครับ คุณ อย่างย่างพุ่นเป็นสะพานหอยขมหมดแล้วนะ
สะพานหอยขมตลอดแนวเลยเนาะ
แมนครับวางไว้เบิดครับ
บัวหลวงบัวมื้อนี้ก็มีได้พี่น้องครับนี่ผุนเบิ่งป่าเราดูครับพุ่นนะ
แมน บัวหลวงก็มี ครับเนี่ย
น้ำก็ใสไปแต่ว่าสะพานนี่แข็งมั่นคงแข็งแรงอยู่แม่นบอกคุณพ่อ
ครับ มัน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 ครับลงได้ทีละสิบ
เพราะว่าห้าลังคนเพิ่นสิย่างชมได้ครับนี่
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
เพราะว่าเป็นการเกษตรท่องเที่ยวเนาะเขาก็ต้องชมให้เบิดแม่นบอกคุณพ่อ
ครับ แมนแมน
เอาบัดนี้เด้ครับมาฮอดอิหยังแล้วเนี่ย
อันนี้มันมันบ่อปลาไหล
บ่อปลาไหล
ปลาไหลขุน
ปลาไหลขุนแล้ว
เนี่ยผมเลี้ยงไว้เนี่ยได้ประมาณสี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้ว
เพราะว่าหกเดือนที่จับทีนึง
โอ้ได้หลายตัวพอครับลงไว้นี่
อ่าอยู่นี่ประมาณสิบห้ากิโล
สิบห้ากิโล
แม่น
หาพี่น้องจังใดก็บ่เห็นดอก
อืมบ่บ่เห็นมันอยู่ในมันอยู่ใน
ครับเนาะ
ดิน
โอ้ลักษณะแล้วก็สิเป็น
ครับ
เลี้ยงในกระชังบกนี่ละที่เพิ่นขายนี่แหละเนาะ
ครับ แม่น
มันอยู่มันกินจังใดล่ะคุณพ่อปลาไหลเนี่ย
อ่าอยู่กินเฮาให้อาหารนี่เด้
มันกินอีหยังปลาไหลอะ
เนี่ย
หอย
หอยเชอรี่ก็ดีเป็น ไก่สับก็ดี
โอ้
เป็นไก่เป็นปูเศษอาหารต่างๆเฮาใส่ในนี่
เพราะว่าปลาไหลนี่คันที่จริงเพิ่นมักของเน่าเนาะ
แม่นเพิ่นมักของเนาะ
ตามธรรมชาติเพิ่นที่เพิ่นใส่บังลันน่ะพี่น้องเพิ่นทุบบังหอยทุบปูให้มันเน่ามีกลิ่นเหม็นๆตุๆเพราะว่าปลาไหลเพิ่นมักจังซั่น
แม่น ครับครับ เออนั่นละนั่นละ เพิ่นกินเพิ่นกินบ่จุดอก
ครับ
เอาให้กินเดือนละเที่ย
เขาก็เลยต้องอินธรรมชาติมันบอกคุณพ่อ
ครับครับเอามาต้องพี่
โอ้เรามีป้ายมีหยังบอกชัดเจนเด้พี่น้อง
ครับ อันนี้เป็นบ่อกบนาเก่า
บ่อกบนาเก่า
แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ทันมาลงดอก บ่ทันมาลง
ขยายไปหม่องใหม่อยู่
ขยายหม่องใหม่ก็มาไว้พี่
เราเฮ็ดทางยางพร้อมเดี๋ยวยามฝนบ่ต้องห่วงพี่น้องน้ำ
ครับ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
น้ำหยังนั่นคุณพ่อไหลเตอไหลเต้นอยู่เนี่ย
อันนี้น้ำผมเปิดสปริงเกอร์ถ่ายเทกับบ่อ
โอ้เปิดไว้พุ่น อันนี้เด้ครับมีหยังอีกเนี่ย
อันนี้อันนี้ อันหม่องบินของแมลงโปรตีนเฮานั่นล่ะที่ผมว่าน่ะ
โอ้ มันแก่แล้วที่มาบินอยู่นี่ติ
พอเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เบิ่งพร้อมมันแก้แบบใด
มันสิบ่บินออก
เอานั่นๆมันมันออกแล้วครับนี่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 เนี่ยตัวมันน่ะ
โอ้นี่เป็นโตมันดัง
นั่นนั่นนั่นมันเริ่มออกแล้วครับ
ใช่ล่ะ
นี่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 บินลงมาแล้วเนี่ยเนี่ย
มันถ่ายบ่ทันมัน
นี่นี่นี่ตัวนึง
พุ่นไปแล้ว
เออมันออกแล้วครับเนี่ย
โอ้พุ่นพุ่นพี่น้องมันไตอยู่เห็นบ่เนาะมันอยู่ในมุ้ง
นั่นนั่นนั่นโอ้ออกลายแล้วออกลายแล้วนะ
โอ้บ่โตใหญ่เนาะท่านคุณพ่อนี่แม่
บ่ มันเป็นตัวตัวเป็นตัวตัว
อืมเอาไปเบิ่งทางนั้นดูคุณพ่อเบิ่ง
มันเป็นการการด้วย
เนี่ยโอ้เป็นคือจังโตแตนตัวต่อจังเราว่าเหรอพี่น้องเนี่ย
แมนคือตัวต่อครับเพิ่นเอิ้นว่าแมลงวันโปรตีน
อันนี้แสดงว่าเปิดบ่ได้ด้วยท่านคุณพ่อ
บ่บ่ นี่มันเปิดบ่ได้แล้วหั่น
อันนี้มันไข่แล้วมันบ่ครับนี่
มันไข่ออกมาแล้วเนี่ยนี่ล่ะมันออกเป็นตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เตรียมตัวเบิดอายุติวันนี้
แมน ออกมาสิผสมพันธุ์กัน
เดี๋ยวมันก็กลับไปไข่ให้เจ้า
ผสมพันธุ์แล้วก็สิตัวแม่ก็ไปไข่ตัวผู้ก็ตาย
นี่
ครับสิอยู่ในวงจร
ตัวแม่บ่ตายดีครับตัวแม่
ตายคือกัน
จี้
ไข่แล้วก็ตายครับ
โอ้ว่ามันเอาเปรียบกันตายที่ตัวผู้
บ่ ตายตายคือกันนี่กบ
โอ้นี่กบ
นี่ครับ
อ่านี่พอพันกบมันบอกคุณพ่อ
พอพันกบ
เลี้ยงคล้ายๆกันเลยในกระชังบกคือเก่าล่ะครับนี่หาซื้อได้ตามเพจตามอย่างที่ขายแล้วครับนี่
ครับ น่ะในกระชังบกคือเก่า เออนั่นเดี๋ยวพุ่นพุ่นนั่งเขาเมาขี้มิวอยู่
โอ้
แต่มันยังบ่หลายเพราะว่ามันเพิ่นมาเบิ่งงานก็ขายเพิ่นไปเรื่อย
เนี่ย
ครับ
บ่ขยายพันธุ์ด้วยครับ
ขยายมันเฮาบ่ได้ไปนั่นหรอกให้เพิ่นไปเฮ็ดพันธุ์หรอ
เจ้
ผมผมบ่ได้เลี้ยง
เอาเน้นขายแบบได้กินเลยเนาะ
ครับขายไปเลยกิน
นี่พี่น้องมีทุกอย่างที่เรากินละพี่น้อง
ครับ ขายกิโลละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
ครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อไม่อย่างกันเนี่ยมาอยู่เทิงต้นไม้นะ
เอ้าอันนี้ไก่ไก่ครับเนี่ย
ไก่
เลี้ยงไก่ไข่น้ำต้นไม้
ไก่ไก่มาเฮ็ดจังได๋มันคือหางนกใช่คุณพ่อ
อันกันฝน
อันฝน
เพราะหยังเพราะว่าเปียงจะเฮ็ดจังซี่เพราะว่าหนึ่งเฮาประหยัดบ่ต้องไปเฮ็ดโรงบ่ต้องไปเฮ็ดเหล้าให้มัน
ครับ
ให้อยู่ในนี่ให้อยู่ในนี่ตัวเดีย้วเนี่ย
โอ ไอตัวเดียวเลย
เฮาให้อาหารให้น้ำอยู่นี่
ครับ
ผลต่อไปคือเนี่ยครับมูลของเพิ่นเนี่ย
โอ้
สามารถเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต้นหยังเฮา
ครับ
ได้ แล้วเฮาก็ย้ายไปเรื่อยเอา
อืม
ครับว่า
เพิ่นสิบ่ปวดแข้งปวดขาบ่คุณพ่อมาแคบแท้
บ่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 ปวดเพราะว่าหยังเพราะว่าพวกพันธุ์ไก่ไข่นี่เพิ่นสิบ่ให้ย่างหลาย
โอ
ย้กตัวอย่างนี่ในฟาร์มน่ะ
ครับ
ย่างจกๆแจ๊กๆหน่อยๆ
พี่น้องเพิ่นก็เอาล้มดีอยู่เด้ล่ะพี่น้องมาทักทายกัน
ครับ เออคันสั้นเออคันสั้นมันสิมันสั้นมันสิบ่บ่บ่ไข่
อืมบ่ใคร
ถ้าใส่พลังงานหลายครับ
ครับ
นี่ก็ไข่ให้กินเนาะครับ
เน้นเน้นได้กินเองนี่แหล้วเนาะแม่นบ่
แม่ได้กินเองได้กินเอง
มันกินมีแต่แท้มีสิบตัวก็กินบ่ไหวดอกแม่นบ่คุณพ่อไก่นี่
โอ้ยกินบ่ไหวนี่สามตัวกันมือละสามหน่วยอยู่นี่
นี่ นี่พี่น้องผู้ใดที่มากินไข่ซุมื้อแม่นบ่คุณพ่อนี่
ครับ ครับครับ
อ้าวนี่อันนี้เด้ครับเสียงน้ำนี่มันเป็นไดครับเนี่ย
นี่ อันนี้น้ำคือเฮาเฮ็ดฝนเทียมให้
เฮ็ดผลเทียม
หอยเฮา
ครับ
ผสมพันธุ์กัน
โอ้หลอกหอย
หลอกหอยว่าฝนตก
ว่าฝนตก
แมน
หอยมันมาตัวง่ายแต่คุณพ่อบักหอยนี่แหมโอ้ยากหอย
วิเนาะเออมันก็บ่แม่นเชิงตัว
โอ้
<laughs> เพราะว่าเขาสิปรับเขาในบริบทนี้
นี่เอา
ครับมันสิไข่พุ่นเด้ไข่อะ
โอ้โหเตรียมไข่แล้วเป็นหอยเชอรี่สีทองเนี่ยเนาะ
แม่นหอยเชอรี่สีทองครับ
หอยเชอรี่สีทองนี่เพิ่นกินพวกไม้หยังที่ติคุณพ่อ
กินนี่ล่ะกินต้นไม้กินผักดอกผักแหน่เฮานี่ล่ะอันนี้ก็ได้
อืมง่ายๆ หอยเชอรี่สีทองเพิ่นเอาไปหยังครับไปกินไปหยังได้บ่
หอยเชอรี่สีทองนี่ร้านอาหารเขาสิไปเฮ็ดหอยหอยหวาน
หอยหวาน
แม่น
เบิ่งโตดูพี่น้องครับ
อันนี้มันตัวใหญ่แล้วตัวรุ่นนี้เขาสิขายตัวละห้าสิบบาท
อ๋อ ตัวนึงเนี่ยนะ
ครับ
ตาย
เดี๋ยวเนี่ย
ก็ไปเฮ็ดอาหารที่ถือจานละจากบาทละคุณพ่อ
บ่ บานนี้รุ่นนี้ไปเฮ็ดพันธุ์
หมูรุ่นนี้เฮ็ดพัน
รุ่นไปเฮ็ดอาหารรุ่นไปเฮ็ดอาหารเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
รุ่นเฮ็ดอาหารกับรุ่นต่างหากอีก
ตั้งหากตั้งหาก
เหนียวพี่น้องเบิ่งดูคุณครับ ผู้ใดสนใจอีหยังที่เลี้ยงมาที่เบิ่งเบิดตลอดนี่ก็นำหาเราเอาเด้อพี่น้องครับ
นี่ รุ่นเฮ็ดอาหาร
โอ้ซ้ำเนี่ย
รุ่นนี้ครับ
โอ
รุ่นนี้เขาจะขายกิโลละร้อยเจ็ดสิบบาท
้ ร้อยเจ็ดสิบบาท
แมนเพราะหนึ่งหัวมันสิพลอยสองมันสิหัวหวาน
อืม
หัวมันสิหวานครับ
ครับ เอามันคือดับเอาเองแล้วคุณพ่อน้ำเจ้า
เอามันตั้งตั้งเวลาไว้
โอ้ป้าระบบเทคโนโลยีทันสมัยเติบด้วยสันคุณพ่อ
ครับ ตั้งเวลาไว้ใส่ timer คุ้มไว้
อืม
ถ้าถึงเวลาเพิ่นก็หยุดให้เขาเพราะสั่นน้ำมันสิท่วม
ครับนี่ก็ไหลเตือนไหลเตือนพอแห้งแล้ว
ครับ เออไหลพอแห้งแล้ว
บัดนี้ให้มันอยู่ระดับพุ่นติคุณพ่อ
แม่นเดี๋ยวมันสิลงระดับนั้นก็
โอ้เอาพี่น้องครับถือว่าเป็นการท่ายน้ำในตัวแล้วก็
แล้วไป ท้ายน้ำในตัวครับน้ำเขาสิบ่เน่า
หลอกหอยพร้อมเนาะ
แม่นน้ำเขาสิบ่เน่า
อืมบนเนาบนเสียหลอกหอยได้ได้สองต่อ
ครับ ครับ แม่น
โอ้ไอเดียมือใหม่ทำการเกษตรนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ
เออครับ
นี่แหละครับการเกษตรยุคใหม่สมัยใหม่ครับ
นี่ ครับ
มีให้ศึกษาบ่คือแต่ก่อนแล้วมันบอกคุณพ่อ
ครับบ่คือตัวก่อนนี่
นี่ครับ
นี่มันลูก
โอ้รุ่นลูกอีก
นี่บ่ออนุบาล
ว่าอนุบาล
อนุบาลของหอยหอยเชอรี่สีทองเขา
นี่โอ้มาจับมักในบ่อเนาะ
แม่นครับ
รุ่นนี้ประมาณจากมือของคุณพ่อ
รุ่นนี้สิประมาณ เดือนหนึงแล้วล่ะเนี่ย
เดือนหนึงแล้ว
แม่นรุ่นนี้รุ่นนี้สิขายตัวละห้าบาท
ตัวละห้าบาทเลย
แม่นครับ
นับตัวขายเลย
นับตัวขายแล้วครับ
นี่พี่น้องเห็นบ่
เนี่ยนับตัวขายตัวละห้าบาท
การเกษตรซุมื้อนี่มันก็เป็นกระแสบางช่วงเด้มันบอกคุณพ่อ
โอ้แม่นใส่บางช่วง
เขาฮิตช่วงใดเขาก็ต้องเฝ้ารีบตักเอาเนาะ
ครับ พอรีบตักเอา
อันนั้นมันคือต้นผักหวานเนี่ยคุณพ่อนี่ผักหวาน
แม่นนั่นผักหวาน
ผักหวานปลูกลายบ่ครับผักหวาน
ปลูกอยู่นี่ที่แรกปลูกประมาณร้อยห้าสิบต้นเหลืออยู่แปดต้น
คุณ เอามาเรียนหน่อยแท้ครับ
มันบ่ฮู้จักเพราะว่าอาจจะเป็นดินเฮาก็บ่จัก
มันก็อยู่ใต้โฮมธรรมชาติอยู่เด้ล่ะคุณพ่อ
ใช่อยู่แต่ว่ามันมันบ่ยังเฮานี่ต้นนี้
โอ้อันนี้เป็นบางนาว
นั่นก็แม่น นั่นก็แม่นต้นผักหวาน
อันนี้คือใหญ่ซั่น
อันนี้มันไง
เจ้าเอาอันใดมาปลูกครับนี่
อันเอาเมล็ด
เมล็ดไม้ไม้ใหญ่น้ำเจ้าเลยแม่นบ่
บ่เพิ่นไปเพาะไว้แล้วเขาไปซื้อน้ำเพิ่นพี่
ซื้อมามันโอ้มันห่างมันยาวอาจสิบ่ใหญ่ดอกคุณพ่อ
เนี่ย หากมันสิกวน
ครับเขาต้องปลูกออกมาหยอดลงดินเขาเอง
เออ เนี่ย
โอ้ต้นนี้เอามันมีต้นเดียวก็พอได้กินอยู่ดอกพุ่นน่ะ
ครับ ได้กินแล้วอันนี้ก็ได้กินแล้วเนี่ย
ต้นมะม่วงก็หลายมดแดงก็สิมีพอได้แง่กินอยู่ด้วยแต่คุณพ่อ
คุณ ครับ มีมีมี <laughs> อยากกินไข่มดแดงเพราะยาก
อาหารปลาครับนี่บักนาวบักนาวก็ปีนี้คือแพงอยู่คุณพ่อปีนี้แหม่
เออ เออบักนาว หลาย นี่เนี่ย
หน่วยละห้าบาทผมแม่นเรื่องบักนาว
อยากกินไข่มดแดงก็เอาเลยเด้เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยมันมีไข่แล้วเนี่ย
มดแดงก็สมแล้วมาอยู่ต้นบักนาวอีกพี่น้องครับเบิ่งเอาพึ่งพาอาศัยกันพี่น้องครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเออเนี่ยคุณ ครับครับครับ
ต่อไปก็เป็นอาหารของคนเบิดทุกอย่างนี่แหละเนาะคุณพ่อนี่
ครับ ครับครับ
ตรงนี้ก็เป็นไม้เก่าไม้แก่ของน้าเป็นบอกคุณพ่อ
แม่น ก็มาแกเขาปลูกไว้
เราก็เลยต้องมาปลูกผักหวานมันก็อิงธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
แม่น เออ
จังสัตว์โมนี่เขาก็ได้ร่มรื่นย้อนอานิสงส์จังซี่ล่ะเนาะคุณพ่อแม่นบ่
แม่นครับแม่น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 
นี่ครับเบิ่งเอาเบิ่งบรรยากาศ
ครับครับมองหันก็จะเป็นมองปลูกเห็ดเนี่ยปีนี้
เกษตร หมองปลูกเห็ดโอ้เอา
ครับมาเบิ่ง
สิปลูกเห็ดอีหยังอีกคุณพ่อบัดนี้
ผมว่าเสียวเห็ดปวกมาลง
เห็ดปวก
เห็ดปวก
เห็ดปวกมันสิเกิดในต้นใบไผ่อยู่ติคุณพ่อ
ก็ เขาก็ทดลองเบิ่งเพราะว่าบ่มีแต่ต้นใบไผ่
ครับ
พวกเศษใบไม้อะไรอื่นต่างๆเขาก็ลงไว้เป็นฟางเป็นหยังก็ลงไว้แล้วที่นี่เขาก็สิได้เอาอ่าน้ำเนี่ยเอาสปริงเกอร์เนี่ย
อืม ครับ
หดไว้เรื่อยให้มันเน่าเพราะสิลงปีนี้ล่ะ
อ๋อ เห็นเน่าเนาะให้มันทับถมคือธรรมชาติเนาะ
แม่นละทับถมคือธรรมชาติแล้วก็สิไปเอาจอมปลวกมาใส่น้ำแน่
อืมเพราะว่าผมเห็นน้ำเงาไผ่บ่เคยมีเห็ดออกจากเทียนนะ <laughs> ก็ที่ว่าเขาต้องอินธรรมชาติเด้คุณพ่อนี่จังต้นสักไม้ยางจังซี่คืออยู่แม่นบ่น้ำขี้แก้แก่หัวเลยครับเห็ดปวกมันจะเกิด
<laughs> ครับครับแม่น เออ แต่ว่า แต่ว่าเห็ดธรรมชาติมันออกอยู่สองสองมุมพูน
โอ้เห็ดปวกธรรมชาตินะ
เห็ดปวกออกอยู่ข้างกอไผ่กอนั่น
เนี่ยอยู่ข้างกอไผ่อยู่ด้วยกันนะ
หลายครับอยู่ครับอันนี้อยู่ป่านี่อยู่หมุมนึง
อืม อืมเอา
ที่ออกปีที่แล้ว
อยู่ในนาเจ้าของที่บ่มีไผเห็นดอกมันบอกคุณพ่อ
บ่บ่บ้านนี้เห็ดปวกตาบอยู่ฝั่งพุ่น
<laughs> นั่น
เห็ดปวกตาบอยู่ฝั่งนั่น
ยามฝนตกเล็กๆสนุกยางอ้อมให้ด้วยสันคุณพ่อ
ว้าย ก็อ้างย่างอ้อมเบิ่งก็เห็นเห็ดเห็นอย่างนี้แล้วครับ
ทราบลาบแล้วมันบ่คันบ่มันยางเบิ่งนี่มาเห็นตอนเน่าพุ่นแล้วมันบ่
ว้าย โอ้ยแม่นแม่น
นี่ในนาเจ้าของก็ด้วย
เออเมื่อนั้นผมมาเห็นมาเห็นอยู่นี่โอ้ยบานเบิดจนว่าขาวออกลากเบิดเลย
ช่วงนี้ก็ ก็ถือว่าอยู่แต่ในสวนเนาะคุณพ่อมันบ่งานหลวงบ่มีแม่ซุมื้อนี่แม่
อยู่ อยู่ในสวนอยู่ในสวนเพราะว่างานสังคมผมก็เบาๆลงแล้ว
นี่ครับ ครับเบาลงแล้วเนาะ
บ่ได้เป็นนายกนายกแล้วผมก็
เป็น เป็นผู้มีชื่อเสียงมันก็
เนี่ย
ต้องเป็นแขก วี ไอ พี ตลอดเด้พี่น้องครับบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ครับ
ครับ ครับครับ บ่บ่ได้อยู่ซื่อๆเออ
แต่ซุมื้อเราก็เออเข้าทางเรามาสิบ่มาถูกทางแน่แล้วบ่ท่านคุณพ่อบัดนี้
เออก็ว่าที่
ทำการเกษตรมาปีสองปีนี่มันเป็นไดคุณพ่อมันดีจังไดบ่ดีจังไดลองเว้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูค่ะเพิ่นมีแนวคิดริเริ่มคือเจ้าแนว
คำว่าการเกษตรเนี่ยนี่คือพื้นฐานของเฮา
ครับ
ถ้าบ่จังซั่นเนี่ยเพิ่นบ่ได้ว่า ชีวิตเกษตรกรรมเกษตรกรของเฮาเนี่ยคือกระดูกสันหลังของชาติ
ครับเพราะ
นั่นเป็นกระดูกสันหลังชิ้นโต
ครับ
ถ้ากระดูกสันหลัง อ่อนแอเมื่อใดนั้นร่างกายของเฮาก็ทรุดโทรมไปเบิด
ครับ
ฉะนั้นถือว่าผู้ใดที่อยู่ใน ภาคพื้นเกษตรเนี่ยมีอ่าเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนั่นหนึ่งประหยัดรายจ่ายสองความสุขเฮาสิได้อยู่หม่องนี้
ครับ
เพราะว่าคนเฮาเนี่ยวาระสุดท้ายก็คืออ่าเกษียณอายุราชการแล้วก็บ่มีหม่องเพิ่งหรอกครับต้องหันมาทางด้านนี้
ครับ
เพราะว่าสิเป็นทางออกที่มีความสุขมากที่สุดครับ
ครับ บ่ว่าอาชีพใดมันบอกคุณพ่อ
แม่นบ่ว่าอาชีพใด
ต้องอวยหาเกษตรแล้วพี่น้องห้างเที่ยมันเงินเดือนสี่ห้าหมื่นแปดหมื่นหรือแสนก็
อวยหาเกษตร โอ้ย อืม
มันบ่มีความสุขทางใจมันบอกคุณพ่อ
บ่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 มีความสุขทางใจเลย
เฮาต้องลำบากตากตำอยากได้เงินเพิ่นเขาสิโคกสิว่าจังใดเฮาก็ลำบากในใจเฮานี่ละแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ ครับครับ แม่นแม่นแม่น
แต่ว่ามาเฮ็ดจังซี่กับโอ้ยงานของเราเองเฮาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดแม่นบ่
ครับ ครับ พอแต่ก่อนเนี่ยผมน้อยใจเพราะว่าผมเคยเป็นผู้นำเนี่ยผมพาไทบ้านไปเบิ่ง
ครับ
ไปเบิ่งทุกจังหวัด
ครับ
ไปเบิ่งแล้วกะเบิ่งแล้วกะแล้วไปบ่มาเฮ็ด
บ่มาเฮ็ด
บ่
ไปเบิ่งคล้ายๆว่าไปเที่ยวซื่อๆเนาะ
ไปดูงานบ่แม่นไปเอางาน
ครับ
ไปเที่ยวซื่อๆหาความรื่นเริงไปชั่วคราวซื่อๆบ่
ครับ บ่มีแรงบันดาลใจมาเฮ็ดของเจ้าของเลย
บ่มาเฮ็ดเลยผมก็เลยว่าเอ้ามันมีโอกาสของเฮาผมก็เลย
ครับ ท่านรองก็เลยเฮ็ดเอาเองเลยติครับบัดนี้
ครับ ผมเฮ็ดเอาเองเลยแล้วบัดนี้ไทบ้านมาเบิ่งบัดนี้ครับ
เอาเห็นบ่ไปนำกันท่านรองเฮ็ดก่อนหมู่แทนที่แทนที่ท่านรองสิเป็นคนมีฐานะแล้วเพิ่นบ่ต้องยุ่งกับการเกษตร
เออ ครับ ผมมาเฮ็ด เออ นี่เด้รอบผมเอารอบใส่ปู
อืม โอ้เอานี่ครับรอบใส่หลังบ้าน
นี่ นี่รอบ
นี่ครับ
เวลาจับปูผมเอารอบไปแล้ว
ครับ นี่นะครับการเกษตรคันบ่มันแท้มันก็สิหกเด้เนาะคุณพ่อมันบ่
ครับ อืมครับครับแม่น
หน้าฝนตกดีๆนี่เขาต้องมันเด้ครับสิจ้างสุอย่างสุแนวก็บ่ไหวเด้ครับนี่
แม่นต้องมัน รอบโบราณนั่นผมไปเฮ็ดเองเนี่ยรอบ
รอบ รอบโบราณก็เฮ็ดเอง
ครับ
เฮ็ดขายแบ่งปันพร้อมบ่คุณพ่อ
มันถ้ามันมีอุปกรณ์ก็เฮ็ดให้ได้อยู่
นี่ไม้ไผ่คือหลายอยู่นี่เว้ย
<laughs> เออหลายอยู่
ไม้ไผ่เราหลายอยู่เด้พี่น้อง
ครับครับ
เอาก็ย่างมาจนว่าสุดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะมันก็ยาวเหยียดแล้วล่ะครับคันเป็นต่อกันแท้ๆเป็นคลิปสองคลิปก็สิสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงมันก็
เอาเออ สุดแล้ว เออ ครับครับ
ถือว่าท่านผู้ชมก็คอยทยอยทยอยเบิ่งอยากรู้อยากสอบถามอีหยังเป็นพิเศษว่าเลี้ยงจังใดเฮ็ดจังใดกะ
เออ เออ ครับ ได้เลย
โทรมาอันตามสวนอีหยังก็คุณพ่อลืมชื่อสวนอยู่
เออประกิตรุ่งเรืองฟาร์ม
เบอร์โทรอีหยังคุณพ่อ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามสองห้าห้าสามสามนะครับเบอร์นี่แหละครับตลอด
โทรไม่ได้ตลอดบ่ครับยี่สิบสี่บ่
ได้ตลอดครับยี่สิบสี่ครับ
โอ้ยยามนอนก็จะรบกวนหลายท้อเนาะคุณพ่อแต่ยามเว้นก็พอเราบ่
โอ้ก็ จักกวนบ่กวนก็มีเวลาก็โทรมาโลดบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เอาแต่ยามมื้อเว้นนี่ล่ะพี่น้องครับแต่ว่าเราอยู่สวนตลอดอยู่บ่ครับคุณพ่อ
เออ อยู่อยู่อยู่ผมอยู่ตลอดครับ
ยามมื้อเว้นก็ค่อยมาหามาเยี่ยมมายามเราเด้อพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนี่มามันมีกลิ่นไอของน้ำมันบ่ฮ้อนเด้พี่น้องสิเย็นแล้วก็มีใบไม้ใบไหลเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น ครับได้ได้ได้ เออ เออ
การทำเกษตรมีความสุขจังซี่ล่ะพี่น้องได้อยู่กับธรรมชาติครับเอา
ครับครับ เพราะว่า
คุณพ่อเราก็ฝากบทสุอย่างเอาได้เป็นบ่บางหั่นน่ะ
ครับ
นี่ล่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามก็ตามผมว่านี่ล่ะ
ฝากไว้แล้ว อันอยู่นี่มัน คือมันมีแนวเบิ่งหลายอย่างผู้ใดเข้ามาเพิ่นก็ติดใจ
ครับ ครับ
นะครับยกตัวอย่างหน่วยงานที่เพิ่นมาเบิ่งอยู่พี่ทั้งพี่
อืม จังที่เขาทายไปว่าหันเนาะ
โอ้ทายไปแล้วแม่นบ่
ครับ
นี่จังที่เพิ่นก็มาศึกษาดูงานอยู่นี่ครับ
อืมเป็นแหล่งศึกษาดูงานตลอดเลยบอกคุณพ่อเดี๋ยวนี้
ศึกษา แม่นตลอดครับตลอดยินดีต้อนรับทุกฤดูกาล
อืม เพิ่นก็มักพ่อผลหน่วยงานราชการเพิ่นสิมักสนับสนุนจังซี่เด้บอกคุณพ่อ
ครับ ครับครับแม่นแม่น
การเกษตรนี่เพราะว่าคนเฮ็ดน้อยที่ประสบผลสำเร็จเนาะ
แม่น คนให้หน่อยประสบความสำเร็จ
ส่วนมากเฮ็ดปีหนึงบ่ทันเห็นหยังก็
ครับเศร้าแล้ว
เสามันแล้ว
เออบ่มันแล้ว
ใจบ่สู้พี่น้องครับ
ครับครับเศร้า
การเกษตรนี่ก็ต้องใจเอาเติบจักผมว่าล่ะพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
โอ้ย ให้เอาครับ ครับผม
ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ ครับ อ้าวสวัสดีครับ